สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แลกจะมาแบ่งปันนะคะสำหรับความรู้ให้แก่พี่น้องชาวไทยนะคะเรื่องการทิ้งขยะที่เมืองนอกนะคะ ซึ่ง เอ่อลักเพิ่งแบบ ทราบเรื่องนี้จากสามีนะคะที่แบบว่าเอาจริงๆจังๆเลยก็คือ เอ่อ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะเขามีมาตรการเกี่ยวกับ การทิ้งขยะแบบลดขยะ เพื่อที่เราอ่ะ ก็จะคือเราเวลาที่เราจะทิ้งขยะ เราจะต้องซื้อถุงทิ้งขยะด้วยนะคะ ซึ่งเป็นราคาเท่าไหร่เดี๋ยวลักจะมาบอกอีกทีนึงนะคะ ก็คือ คือต้องใส่ถุงนี้เท่านั้นนะคะ ที่แบบจะเอาไปทิ้งใน คอนตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ซึ่งเป็นตู้ทิ้งขยะรับแบบไว้ใส่ขยะ เราก็จะมัดปากถุงให้เรียบร้อยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คือเพื่อที่เราจะ เอ่อ คือแบบ ทิ้งขยะให้น้อยนะคะ แต่ถ้าเราทิ้งเยอะเราก็ต้องซื้อถุงเยอะอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราต้องซื้อเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็สิ้นเปลืองใช่ไหมคะ ก็จะเป็นการลดขยะไปในตัว เนี่ยนะคะลอง ที่เมืองไทยก็ลองทำดูนะคะ ที่สวิตก็มีแบบอะไรที่เป็นแบบ ชีวภาพพวก พวกอะไรที่มันเป็นพวกเศษอาหารพวกอะไรแบบเนี้ย เราก็จะเอาไปทิ้งแบบ ในที่สำหรับแบบเศษอาหารหรือว่า ถ้าใครมีพื้นที่ก็จะมีพื้นที่แบบว่าสำหรับ ใส่แค่เศษอาหาร ซึ่งลักอ่ะก็ได้แชร์ทำคลิปแบ่งปันไปแล้วนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ เราขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แบ่งปันเพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะ